ครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูภูเมศ หมั่นกิจนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและภาคศึกษา 5 นะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับ การช่วยฟื้นคืนชีพนะครับใน ตอนที่ 2 นะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเกี่ยวกับ การช่วยฟื้นคืนชีพนะครับ ในแบบที่ 1 ก็คือการทำ CPR นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูกันว่า เราจะเรียนนะครับในการช่วยฟื้นคืนชีพนะครับ จากผู้ที่จมน้ำนะครับ ถ้านักเรียนเจอเหตุการณ์ ถ้ามีคนจมน้ำนักเรียนจะมีวิธีการ ช่วยผู้ป่วยคนนั้นอย่างไรนะครับ ในการช่วยเหลือคนตกน้ำเนี่ยนะครับ ควรเริ่มวิธีง่ายๆก่อนเลยนะครับนะ โดยนะครับข้อแรกนะครับให้ยื่นสิ่งของนะครับที่เขาจับ แล้วดึงเขาเข้ามาเช่นท่อนไม้นะครับ ท่อนเหล็ก หรืออาจยื่นมือยื่น ขาให้เขาจับได้นะครับ แต่ระวังเขาดึงเราตกน้ำไปด้วย นะครับ หรืออาจจะเป็นเชือกพวกนี้ก็ได้นะครับ ที่สามารถดึงเขาได้นะครับ เราก็ยื่นให้ผู้ป่วยที่จมน้ำ ขออภัยไม่ใช่ผู้ป่วยผู้ที่ตกน้ำนะครับ2นะครับ ใช้วิธีโยนสิ่งของที่ลอยน้ำพอจะให้เขาเกาะแล้วพยุงตัวในน้ำได้นะครับ เช่นห่วงชูชีพนะครับ ยางในรถยนต์ลูกมะพร้าว อย่างน้อย2ลูกนะครับถังใหญ่ใส่น้ำปิดฝานะครับ หรือ อุปกรณ์ใดก็ได้หรือไม่ว่าจะเป็นโฟมอะไรต่างๆ ที่มันสามารถลอยน้ำได้นะครับ ให้ผู้ป่วยเขาได้เกาะไว้ได้นะครับ3นะครับ ใช้วิธีลุยน้ำลงไปช่วยในกรณีที่น้ำตื้นนะครับ แต่ถ้าเขาอยู่ในน้ำลึกนะครับ ที่ขาเราเท้าเราไม่ถึงนะครับ เราอาจนำท่อนไม้ท่อนเหล็กนะครับ ยื่นไปให้เขาจับได้แล้วเราก็ดึงเขาเข้ามายังฝั่งนะครับ4นะครับ ใช้วิธีนำเรือออกไปช่วยคนตกน้ำนะครับ อาจใช้เรือพายหรือเรือติดเครื่องยนต์ไปช่วยนะครับ แล้วแต่สถานการณ์และความพร้อมในการช่วยเหลือ นะครับ อันนี้ในกรณีที่เรามีเรือนะครับ หรือเราเห็นเรืออยู่แถวนั้นนะครับ5นะครับ ใช้วิธี ว่ายน้ำออกไปช่วยลากคนตกน้ำเข้ามานะครับ ซึ่ง ผู้ที่จะช่วยเนี่ยก่อนที่เราจะไปช่วยเขาเนี่ยเราต้องมีทักษะในการว่ายน้ำหรือ เคย ช่วยชีวิตคนตกน้ำมาแล้วนะครับ จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือเราสามารถหรือมีความรู้ในการ ว่ายน้ำหรือช่วยชีวิตคนตกน้ำนะครับ จะให้ เขามี มี การเอาตัวรอดนะครับได้ดียิ่งกว่านะครับนะแต่ถ้าเราไม่มีทักษะในเรื่องพวกนี้เราก็อาจจะ ไปช่วยเขาลำบากนะครับหรืออาจจะ จมน้ำไปด้วยกันทั้งสองคนเลยก็ได้นะครับนะ เพราะว่า คนที่เราไปช่วยนะครับเวลาจมน้ำเนี่ยนะครับเขาจะกอดเขาจะรัดเรานะครับก็อาจทำให้เราจมน้ำไปด้วยดังนั้นเราจึงต้องมีทักษะนะครับในการช่วยเหลือ คนตกน้ำนะครับ นะ ก็ในการว่ายน้ำเนี่ยออกไปช่วย ผู้ที่จมน้ำเข้ามาเนี่ยสามารถทำได้3วิธีดังนี้นะครับ วิธีแรกนะครับใช้วิธีกอดไขว้หน้าอก นะครับโดยนะครับเข้าทางด้านหลังของผู้จมน้ำนะครับแล้วก็ใช้มือนะครับ พาดบ่ากอดไขว้ทะแยงหน้าอกนะครับจับลำตัวในซอกรักแร้ของผู้ที่จมน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ ว่ายน้ำเข้าหาฝั่งนะครับโดยใช้เท้าทั้งสองข้างดันน้ำเพื่อให้ตัวลอยน้ำและเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็พยุงตัวผู้ที่จมน้ำเนี่ยเข้าหาฝั่งนะครับโดยให้ใบหน้าและจมูกของผู้ที่จมน้ำเนี่ยอยู่พ้นผิวน้ำนะครับดังรูปภาพนี้เลยนะครับ ดังรูปภาพนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสองรูปเลยนะครับนะกอดไขว้หน้าอกนะครับวิธีแรกนะครับ วิธีที่2นะครับใช้วิธีการจับคางนะครับนะจับคางของผู้ที่ จมน้ำนะครับโดยเข้าจากทางด้านหลัง นะครับด้านหลังนะครับนะ ใช้มือทั้งสองข้างจับขากรรไกรนะครับทั้งสองข้างของผู้ที่จมน้ำ นะครับจับขากรรไกรนะครับโดยช่วยเหลือ โดยใช้เท้าทั้งสองข้างเนี่ยดันน้ำนะครับใช้เท้าในการดันน้ำนะครับ แล้วก็ เพื่อให้ตัวลอยเคลื่อนที่ไปและพยายามนะครับให้ใบหน้าของผู้ที่จมน้ำเนี่ยอยู่เหนือผิวน้ำ นะครับ วิธีนี้จะต้องแน่ใจว่าผู้จมน้ำไม่มีกระดูก ที่คอหัก นะครับต้องดูด้วยนะครับวิธีนี้นะครับ วิธีที่2วิธีจับคางนะครับจับคาง ต่อไปนะครับวิธีที่3นะครับวิธีจับผมนะครับจับผม นะ วิธีนี้นะครับ เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยจมน้ำเนี่ยทางด้านหลังนะครับใช้มือหนึ่งข้างจับ ผมของผู้ที่จมน้ำไว้ให้แน่นนะครับแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งเนี่ยว่ายน้ำเข้าหาฝั่งนะครับพร้อมเท้าทั้งสองข้างเนี่ยดันน้ำเพื่อให้ตัวลอยและเคลื่อนที่นะครับโดย ใบหน้าผู้ที่จมน้ำเนี่ยลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะครับวิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ที่จมน้ำที่ดิ้นมากและพยายามกอดรัดตัวผู้ช่วยเหลือ นะครับนะวิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ที่จมแล้วเขาดิ้นนะครับเราเข้าไปถึงตัวเขายากไปกอดหรือไปจับคางได้ยากนะครับเราจึงใช้วิธีการในการดึงผมเอานะครับจับให้แน่นนะครับแล้วก็ลากเข้าหาฝั่งนะครับดังรูปภาพนี้เลยนะครับ ต่อไปครับเมื่อเราได้ช่วยผู้ป่วยมายังฝั่งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดๆวิธีการยื่นของให้จับหรืออะไรต่างๆนะครับหรือการว่ายน้ำออกไปช่วยการเอาเรือออกไปช่วยนะครับเมื่อมาถึงฝั่งแล้วให้รีบช่วยเหลือดังนี้นะครับ 1นะครับ รีบตรวจสอบการหายใจและการเต้นของหัวใจนะครับถ้าไม่หายใจหรือหัวใจไม่เต้นเนี่ยให้ช่วยหายใจนะครับและกระตุ้นหัวใจโดยการผายปอดแบบเป่าปากและนวดหัวใจสลับกันไป นะครับ2นะครับอย่าเสียเวลากับการพยายามเอาน้ำออกจากปอดหรือกระเพาะอาหารนะครับในระหว่างการช่วยหายใจและการ ช่วยการเต้นของหัวใจครับควรเน้นการผายปอดและการนวดหัวใจดีกว่า นะครับช่วย รีบผายปอดและนวดหัวใจ 3กรณีที่ผู้จมน้ำนั้นนะครับจมน้ำเพราะกระโดดน้ำแล้วปะทะของแข็งหรือเล่นกระดานโต้คลื่นนะครับการช่วยเหลือต้องระมัดระวังเรื่องกระดูกหัก นะครับเมื่อจมน้ำมาถึงผู้ที่จมน้ำมาถึงน้ำตื้นเนี่ยพอที่จะยืนได้สะดวกแล้วให้ใช้ไม้กระดานเนี่ย นะครับสอดใต้ น้ำเข้ารองรับตัวผู้จมน้ำนะครับใช้ผ้ารัดผู้ที่จมน้ำติดไว้กับไม้นะครับนะเหมือนดังรูปภาพนี้ นะครับอันนี้กรณีที่มีกระดูกหักนะครับ4นะครับให้ความอบอุ่นร่างกายแก่ผู้จมน้ำนะครับโดยใช้ผ้าห่ม นะครับห่มไว้นะครับ5แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวนะครับต่อไปนะครับ ครูจะมีวิธีการนะครับในการ ช่วยเหลือ ผู้ที่จมน้ำนะครับเป็นคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้รับชมเป็นตัวอย่างนะครับฉะนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
ในประเทศไทยพบว่า กลุ่มเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปี เสียชีวิตจากการจมน้ำสูงเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มของการบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจ และมีจำนวนผู้เสียชีวิตเฉลี่ยปีละเกือบ 1,300 คน หรือวันละ 3-4 คน การจมน้ำสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งคนที่ว่ายน้ำเป็นและไม่เป็น โดยในกลุ่มคนที่ว่ายน้ำเป็น อาจเกิดภาวะฉุกเฉินอย่างตะคริวเล่นงาน จนไม่สามารถว่ายน้ำต่อไปได้ คนจมน้ำจำนวนครึ่งหนึ่งจะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากการขาดอากาศหายใจ ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียง 4 นาที ก็อาจทำให้สมองขาดออกซิเจนและเสียชีวิตได้ ดังนั้นเพื่อลดความสูญเสียดังกล่าว เรามารู้จักวิธีการช่วยเหลือเมื่อพบคนจมน้ำที่ถูกวิธีกันดีกว่า เริ่มจากหลักการช่วยเหลือคนตกน้ำที่ง่ายและปลอดภัย ควรทำอย่างไร เรามาดูคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ การตะโกน โยน ยื่น โดยการช่วยคนตกน้ำ วิธีการที่ถูกต้องคือ เด็กๆ ห้ามกระโดดลงไปช่วยอย่างเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้ถูกกอดรัดจากผู้ประสบภัย และจมน้ำเสียชีวิตไปพร้อมๆกัน ดังนั้นเมื่อเราพบคนตกน้ำ วิธีการช่วยที่ถูกต้อง เริ่มจากการหาอุปกรณ์ใกล้มือเพื่อใช้ในการช่วยเหลือ ได้แก่ ถังแกลลอนผูกเชือก ขวดน้ำพลาสติก ลำไม้ เชือก ห่วงยาง และกะลามะพร้าวแห้ง และสำหรับวิธีการช่วยเหลือมีดังต่อไปนี้ 1. ตะโกน คือการเรียกให้คนมาช่วย และรีบโทรแจ้งทีมแพทย์กู้ชีพ หมายเลข 1669 หรือโทรแจ้งโรงพยาบาลใกล้เคียง 2. โยน คือการโยนอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัว เพื่อช่วยผู้ประสบเหตุเกาะจับพยุงตัว โดยโยนครั้งละหลายๆชิ้น 3. ยื่น คือการยื่นของยาวๆที่อยู่ใกล้ตัวให้ผู้ประสบเหตุจับ เช่น ไม้ เสื้อ ผ้าขาวม้า และดึงตัวขึ้นมาจากน้ำ โดยยื่นอุปกรณ์ไปเพียงข้างใดข้างหนึ่ง แล้วจึงกวาดเข้าหาตัวผู้ประสบเหตุ นอกจากวิธีดังกล่าวแล้ว ยังมีวิธีการโดยใช้เรือหรืออุปกรณ์อื่นๆ ออกไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ ซึ่งพาหนะที่ใช้นั้นควรมีขนาดใหญ่พอสมควร ลอยน้ำได้ไม่ชำรุด และควรนำอุปกรณ์ประเภทยื่นหรือใช้โยน ติดตัวตามไปด้วย เพราะหากเข้าใกล้ผู้ประสบเหตุแล้ว เราสามารถส่งอุปกรณ์เหล่านี้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้อย่างทันท่วงที ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงที่เราอาจตกน้ำตามไปด้วย ในกรณีที่ผู้ช่วยเหลือจำเป็นต้องลุยน้ำออกไปเอง ควรทิ้งระยะห่างระหว่างผู้ช่วยเหลือกับผู้ประสบเหตุประมาณ 2-3 เมตร เพราะคนตกน้ำนั้นอาจตื่นตระหนกจนเกาะตัวผู้ช่วยไว้แน่นจนเกินไป ซึ่งอาจพากันจมน้ำไปทั้งคู่ ทั้งนี้ผู้ช่วยเหลือควรเป็นผู้ที่มีความรู้ทักษะและประสบการณ์ในการช่วยเหลือมาก่อน ซึ่งในการลุยน้ำเข้าช่วยเหลือนั้น ต้องเป็นแม่น้ำที่มีความลึกไม่มาก กระแสน้ำหรือคลื่นทะเลไม่รุนแรงจนเกินไป รวมไปถึงผู้ช่วยเหลือเอง ควรนำอุปกรณ์ช่วยเหลือติดตัวไปด้วย เพื่อโยนให้คนตกน้ำยึดเกาะ หลังจากที่ทำการช่วยคนตกน้ำกลับขึ้นฝั่งแล้ว ต้องรีบแจ้งสถานพยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน หรือโทรแจ้งทีมแพทย์กู้ชีพ โดยเร็วที่สุด นอกจากนี้ หน่วยงานในท้องถิ่นหรือผู้นำชุมชน ควรจัดการสิ่งแวดล้อมในบริเวณแหล่งน้ำที่มีความเสี่ยง เช่น จัดหาอุปกรณ์ลอยน้ำ การสร้างรั้วกั้น ติดป้ายเตือน รวมไปถึงการตรวจสอบว่าจุดไหนอันตรายต่อการพลัดตกน้ำได้บ้าง และควรมีการให้ความรู้ในเรื่องของทักษะเบื้องต้นในการช่วยเหลือคนตกน้ำ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งถือเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้ชุมชน โดยใช้ความรู้ที่สามารถใช้ได้จริง เพื่อป้องกันความสูญเสียที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้น ท้ายนี้ท่านคงมีคำตอบแล้วว่า หลักการช่วยเหลือคนตกน้ำที่ง่ายและปลอดภัยควรทำอย่างไร คำตอบคือการตะโกน โยน ยื่น หวังว่าทุกท่านคงนำเอาหลักการดังกล่าวไปเผยแพร่ต่อ หรือนำไปใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่อพบเห็นคนตกน้ำ จมน้ำ ซึ่งเราเองคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของใครนะคะ
ครับก็ได้รับชมวิดีโอนะครับในการช่วยเหลือผู้ที่จมน้ำไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเราเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะครับเราก็นักเรียนก็เลือกดูว่านักเรียนจะมีวิธีการช่วยเหลือยังไงนะครับแล้วแต่สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการ ให้สิ่งของนะครับไปดึง ผู้ที่จมนะครับเข้าหาฝั่งนะครับหรือว่าจะเป็นการนำเรือไปช่วยหรือนำสิ่งที่สามารถ เกาะได้นะครับลอยตัวได้ให้ไปช่วยผู้ที่จมน้ำหรือจะเป็นการว่ายน้ำออกไปช่วยนะครับผู้ที่จมน้ำเข้ามายังฝั่งนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็ให้ปฏิบัติตามวิธีการที่คุณครูได้สอนไปนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ที่จมน้ำนะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องที่จะมาฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้พวกเราตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ทำงานส่งให้ครบทุกวิชานะครับแล้วก็ฝากดูแลตัวเองมากๆนะครับในช่วงนี้นะครับนะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากสถานการณ์เสี่ยงต่างๆหรือโรคที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ